มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับวันนี้ทีมงานทนายรัชชานนท์พร้อมครับผมลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้านเตยดอนแซงตำบลขามป้อมครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่2งาน32ตารางวาครับผมติดถนนราดยางดำครับผมหมู่บ้านชุมชนบ้านดอนแซงครับผมบ้านเตยดอนแซงที่แปลงนี้ครับทีมงานเฮาเต็มใจนำเสนอครับว่าครับที่แปลงนี้เหมาะสมกับการสร้างบ้านแปลงเมืองเฮ็ดที่อยู่อาศัยทำเลค้าทำเลขายทำเลดีทำเลทองอสังหาริมทรัพย์แปลงนี้ครับผมติดถนนราดยางทางดำใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวพามาเบิ่งครับพี่น้องพอไป หน้ากว้างนะครับถนนสาธารณประโยชน์นะครับผมหน้ากว้างนะครับเริ่มต้นจากศูนย์เลยครับ เริ่มต้นจากจุดนี้นะครับผมดูนะครับ มีหมุดหลังวัดนะครับ หมุดมุมนี้นะครับนี่ ชัดเจนเริ่มต้นจากหน้านี้นะครับ จากต้นม่วงนี่ละเริ่มต้นจากมุมนี้นะครับ ที่แปลงนี้นะครับผม นำเสนอเพิ่มเติมที่แปลงนี้นะครับ น้ำนะครับผมมีน้ำประปานะครับชุมชนหมู่บ้านไฟครับผม สะดวกนะครับทำเลค้าทำเลขายหน้ากว้างจาก สาธารณะจุดนี้ไปถึงอีกหน้ากว้างตรงนึงครับมาเลยครับ20 เมตรนะครับผมลึกประมาณ43 เมตรนะครับ หน้ากว้าง20ลึก43 เมตร ไปเลยครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งกายภาพโดยทั่วไป20 เมตรไปเลยครับเบิ่งครับ สภาพ
มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับวันนี้ทีมงานทนายรัชชานนท์ลงพื้นที่ชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้านดอนแสงครับตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีในเนื้อที่2งาน32ตารางวาที่ดินแปลงนี้ครับผมหน้ากว้าง20 เมตรครับติดถนนทางสาธารณะลึกเข้าไป 43-45 เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับผมพื้นผ้า เหมาะสมครับผมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์ทำเลค้าทำเลขายทำเลทองทำเลดีครับที่นี่ที่เดียวครับอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ